สวัสดีครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากชม episode แรกกันไปกับ Tribes of Midgard ครับผม <laughs> ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะผมและเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นมือใหม่กันทั้งหมดเลยใน episode แรกก็มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้กันเยอะมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับมาต่อกันเลยดีกว่าครับใน episode ที่ สอง มาดูกันครับว่าเราจะกันหมู่บ้านได้กี่วันกันนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ไปไปไวใครได้กูไปแล้ว
อุ้ยกูเปลี่ยนชุดแล้ว
เฮ้ยทำไมนั้นมีชุดอ่ะ
อุ้ยไม่บอกครับไม่ต้องตกใจกันผมไม่บอกคุณหรอก
แล้วทำไม อ่านั่นขี้โกงอ่ะ มันมีชุดแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
เอาว่ะ
เอาวะ
ไปเร็ว
กูวิ่งหนีเลยกูวิ่งไปอีกทางเลยเสียงแตกขนาดนี้
กูวิ่ง
จริงว่ะ
โคตรดีเวิร์กอะ
เสียงแตกขนาดนี้กูว่าใกล้ตายแล้วเดี๋ยวกูไปเก็บศพไปเก็บศพ
ไม่มีนะไปนะ
โอเคได้อาวุธแล้ว ชุดก่อนเดี๋ยวค่อยก่อนแล้วกันวันคืนแรกไม่เป็นไร
ทำไมทุกคนมีชุดหมดเลยวะ
โอ้โอ้โอ้ตาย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 
ไม่ไม่ก็ต้อมต้อม craft ชุดเลยก็ได้ ยังไม่ต้องไม่ยังไม่ craft ชุดเหรอ
ใช่มึงเอาอะไรมาสร้างไงวะ
ช่วย เออส่วนใหญ่เป็นเป็นวัตถุดิบพื้นฐานเนี่ยแหละครับ กิ่งไม้อะไรพวกนี้เวลหนึ่งนะ ช่วยได้เยอะนะ
ต้องยังไม่มีชุดเหรอโอ้ต้องยังไม่มีชุดว่ะ
ก่อนก่อนคืนแรกอะเดี๋ยวต้อมต้อม craft พวกเกราะป้องกันด้วยนะมันมันช่วยได้เยอะมากเลยเวลหนึ่งอะ
ได้เสื้อตัวเดียวกางเกงไม่ใส่ที เข้าใจ
แก้ผ้าสองพันยี่สิบเอ็ด
เหี้ยเกือบตาย
มืดแล้วนะมืดแล้วนะ
เอ้ย ใช่โอเคกลับแล้ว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 
มืดแล้วนะ
ไปเตรียมพร้อม มาขวาบนนะผมขวาบนนะ
เราอยู่ล่างเราอยู่ล่างตัดคนมาเลย
ได้ได้
เฮ้ย
นี่ใครยังอยู่นอกวงอยู่เลยไม่ปิดกันวะ
กันข้างนอกเนี่ย
ยิงอะไรเรา อยู่กับเองดีกว่าเองโหดจัด
นี่อะไรวะช่างแอร์มีช่างแอร์ด้วยเหรอ
แล้วมีทางไงด้วยเหรอ
ช่างตีเหล็ก
นี่ดิ
ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย
อุ้ยตีแรงว่ะ
หรือว่าช่างแอร์แบบ
นูนูมาเยอะแล้ว แล้วใครกันขวาบนนี่บุดปล่อยให้หลุดมาเยอะแยะ
กวางไง
นั่น
ไปเลยตั้ม
ไม่ทันอ่ะดิไม่ทันอ่ะดิ
โอ้ อาวุธพังอีกแล้วไวมากเลย
มันใช้ยังไงวุฒพังวะ
มันใช้ยังไงอาวุธ
จริง
เออ
พังวะเนี่ย
ตีแป๊บเดียวอาวุธพังแล้วอ่ะ
ธนูอะพังแล้วไง
เออใช่งงเลย
อยู่หน้าอยู่หน้าเนี่ย
ไม่หรอ
เนี่ยรอดนั่นรอดแล้ว
ไม่กวางมา
ระวัง
มาช่วยกูตีค่ายใหญ่ดีกว่า
เฮ้ยไป
เนี่ย ค่ายใหญ่
<laughs> งงเหมือนกันคนนำคนนำบอกเข้าจากไหนวะจะตอบถูกไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ค่ายใหญ่ค่ายใหญ่
เฮ้ยกวางมากวางมา เฮ้ยกวางมาเร็วไปเอาของเร็ว
ยิงระเบิดนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าระเบิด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 โอ้
เฮ้ย ใครไปฟาดมันนะ
ตีวะ
โคตรเกรียน
ยิงเลยเลยแทงอยู่แทงอยู่
โอ้ยโอ้ยเหลือห้าสิบเซนเหลือห้าสิบเซน
เฮ้ยจะตายแล้วนะนั้นต้อมกดเลือดก่อนต้อม
ตายแล้วไม่ทัน ตายจริงจังเลย โดนระเบิดไหมเมื่อกี้เหมือนมันยิง skill ระเบิดมา
ตาย
ตั้งหมดเลยเหรอ
นี่นี่กูยิงตั้งนานคือกูโอ้ย
อ๋อโอเคเวลาตายโซหล่น
หล่นหมดเลยเดี๋ยวมากลับมาเก็บอย่าอย่ารู้นะอย่ารู้นะ
ของยังอยู่
กลับมาเก็บได้
ของอยู่แต่โซหล่น
อ๋อคือของยังอยู่แต่โซหล่นโซสำคัญนะ ต้องมาต้องมาต้องมาคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือตายหมดแล้วหรือยังไง
ใช่
แล้วเราตามไปสมทบ
<laughs>
อ๋อ
โอ้ย
เราหยิบได้ไหมเราหยิบไปตีเราหยิบได้ไหม
แล้วไหน ไหนว่าเมื่อกี้เหมือนมีใครบอกว่าจะไปฆ่ายักษ์อะไรสักอย่าง
นี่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 ตัวอะไรนี่
นี่ไงไปด้วย
ไหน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 
ไอ้แนท
อะไร
ตัวนี้ ตัวนี้
อุ้ม
ไหนวะข้างบนวะ อุ้ยวางวาง
ไอ้ลากมาที่ระเบิดลากมาที่ระเบิดลากมาที่ระเบิดนี่
เออเออใช่ใช่
ยิงยิงยิงระเบิดยิงระเบิด
ยิงเลยเหรอ
ยิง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 สวย เอาสัตว์วิ่งหนี
ฉลาดว่ะ
มันฉลาดจริงว่ะ แนทไปหาแนทแล้ว แรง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 
โอ้ยต้อมถอยเถอะ
โดของมาแล้ว
เอ่ออาวุธแตกพอดีเลยว่ะโคตรสวย
ตอนนี้มาแล้วทุกคนรอด
เย่
ไป แนท
เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> วงแตก
แต่ละคน
อะไรอ่ะ
<laughs>
ตายหมดแล้วเหรอ
อ๋อกูก็ว่าดาบกูไปไหนดาบกูหักนี่เอง
อุ้ยอุ้ยตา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 ย ทุกทีทุกที
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันหมุนนานมากเลยอ่ะเอาเอานี่อ๋อมันหมุนเสร็จมันในนี้เอาดิเอาดิ
แนทครับ
ขันมาขันมาขันมาต้อมต้อมเราก็จะ
เอ้ย
รอดแล้วมันรอดแล้วมันรอดแล้ว
ตายเหมือนกัน
เอาว่ะ
เอาละ
ตาย
ชุบกันด้วยชุบด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ไม่ทัน
กลับเมืองก่อนกลับเมืองกันกันล่างก่อน
เอาเอาทีทีตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยเกือบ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 ในจานอิมไปไหนแล้ว
อุ้ยโหดว่ะ
มึงไปโดของมาแล้วเหรอมิ
อ๋อ ไปไปกลับเมืองดีกว่ากลับเมืองดีกว่า
โอ้โหดว่ะ
ฮิวฮิวฮิว มาฮิวมาฮิว เร็วก่อนมืด
เปิดว่ะ
ของสวมใส่
มืดฮิวไม่ได้นะ
ของสวมใส่เลเวลสาม ตั้งได้แล้วนะ
วางมีของว่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วที่เราที่เราที่เราโอ้ใกล้มากใกล้มาก
ที่ต้อมโอเคโอเคโอเคไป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 
ฮาโล ฮาโลกิว่ะ
ต้อง warp ไหมหรือว่าเดินไป
ว้าว้าว้าตรงกลางระหว่างทางว้าว้าที่หนึ่งทางขวาล่าง
โอ้
เนี่ยปั่นไฟบริจาค
โอ้โห
ไว้หมดหนึ่ง
ไอฟิตปะเนี่ย
ใช่ เอาเลยก่อนอุ้ยมันมันจะลง skill แล้วเหลี่ย
ระวังด้วยเด้อ
เลยนักการทูทั้งหลายลุย
อ้าว
มันจะกระทืบ
ต้องต้องมาช่วยต้องมาช่วยกันลุมอ่ะต้องมาช่วยกันลุมอ่ะเลือดมันแสนเจ็ดอ่ะ
เออมาแล้ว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 
สมิธเปรีย
กระทืบกระทืบ
มาแล้วจ้าโอ้ยเฮ้ยแต่มันหันมาด้านนี้แล้ว
เอ้ยแต่ป่วนป่วนให้มันวิ่งกลับหลังได้นะนะ
ใช่ใช่ยิงหน้ายิงหลังนี่
ยิงทางนี้ ทางนี้
เออเออใช่ใช่ใช่ต้องให้มันกลับหลังโอ้ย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 
อุ้ย ยิงทางนี้ยิงทางนี้
ยิงให้ มายิงมายิงกับหลังไหมให้มันให้มันเดินกับหลังอย่าให้มันเดินไปที่ฐาน เฮียมันจะไปฐานอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เฮ้ยกระทืบกระทืบ เฮ้ย
เรียบร้อย
นี่แบร์แมนว่ะขอขอขอ
เฮ้ยแบร์แมนก็
โอ้ยนิดเดียว
ตามไปตามไป
ไม่ถึง
นะจะตายตายติดพัน
เฮ้ยเฮ้ย รอบแรกว่ะล้มได้ต้องล้มได้
สองหนึ่ง โอ้แรก
เอ้ย
เฮ้ยทำไมขึ้นชื่อกูอ่ะ
เออทำไมมันขึ้นชื่อมึงวะ
ใช่มึงมึงตีแรงสุดเหรอมึง
เออ
damage
ที่กู
ตีดาบ
เยอะสุด
ก็ ล้มเอาล้มเอาขนาดนั้น
ไม่ ไม่มันมันเขียนอยู่นะว่าว่าโมโม่ไม่ได้
ไม่ดาบมึงตีแรง ดาบมึงตีแรงกว่าธนูเยอะ
โมโม่ไม่ได้ร่วมสงครามนี้สักอย่าง
กูของกูของของอย่างเยอะเลยเมื่อกี้กูได้มา
กลับไปซ่อมก่อน
ใช่ธนูแตกไปสี่อัน
ไอ้เหี้ยได้ดวงวิญญาณมาเยอะเลย
สี่เลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้นี่
ได้ได้มา
คนทำประตู
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ธนูกูมีห้าอันเนี่ยแตกหมดเลย
เจอแล้วเจอแล้วบอสละชื่อยานแซกซ่าที่เรา
อยู่ตรงไหน
นี่ยังที่เราที่เราจะ
โอ้ยอยู่ข้างบนน่ะ
เอออย่าปาหอกใส่กู
เฮ้ยมัน ใกล้บ้านเราเลยนะน่ะ
ไอ้นี่ไงเรามาดูอยู่เนี่ย
ทางไหนอ่ะ
ว่าแล้วนี่ต้องไปหามันก่อนวะ
มันยิงเวทหรอมันยิงเวท โอ้ยเหี้ยเกือบโดน
ว่าตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เลือดสองแสน
รูปหมารูปอะไรนั่นน่ะ
โอ้ยเกือบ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 
ไหนวะ ไหนวะชื่อต้อมครับ
เดี๋ยวนะ วาร์ปวาร์ป
ที่สมิธอ่ะ โอ้
แสนหก
ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเราเลยนั่นน่ะ
อ๋อตรงนั้นเหรอ โอเคต้อง warp warp ตรงนั้นไป
มาแบกหน้ามันเลยมันกำลังเดินไป
มันมันตีเราด้วยไหมรอบนี้
ดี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 
อี
โอเคเนี่ย
ขนาดลูกกระโหลกตามมาน่ะ
สามัคคีว่ะ warp กันมาด่วนๆเลยวะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไอ้
เอาวะ ป้อมกลางป้อมกลาง
ไหนบอกไม่คิววอลไงทำไมกันบ้านอ่ะ
แต่ดึงหลบตกใจนึงลูก เปลี่ยน จะพัง
เอาเฮียบ้านก็โดนบุก
เอา
ชิบหาย
แบ่งแบ่งไม่กันไหนก็ได้ตัวนี้โอ้โหสองแสนนะ อือ
กันบ้านคนนึง
เราต้อง เราต้องกลับบ้านปะ
อ่าไปบีกลับบ้านไป กันบ้านหน่อยไปดูดิมัน
เฮ้ยมันไม่อยู่ที่ฐานกันหรอ มีคนนึงไม่เบิดวัด
เออไม่มีใครอยู่ที่ฐานนะเนี่ย
เราวัดเอง
ไม่บุกป่าที่ฐาน
กำลังจะเกิดยังไม่เกิด
ทำไมเสียงเสียงบอส ดังมาถึงที่บ้าน
เออ
ใกล้มากเลยเหรอ
ซ่อมของยังไงแล้วนะ
นี่
แป๊บนึงแหละกว่าจะถึงหมู่บ้าน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันทำอะไรบ้าง
โอ้ยค้าง
โอ้โหมากันทั้งกิว
ค้าง
ตายแล้ว
สวย
โอ้โมชิโมชิ
อุ้ยแล้วเหรอ่ะ กูเพิ่งมานะเนี่ย
แรดล้านอะไรไงนะว่า
เหี้ยจริงแม่งเพิ่งมาด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับ Tribes of Midgard ทั้งสอง episode ครับผม ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเกมยังมีระบบอื่น ๆ อีกมากมายที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบของอาชีพนะครับที่จะต้องรอปลดล็อกเมื่อถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ หรือจะเป็นบอส world อีกหลาย ๆ ตัวที่ผมยังไม่ได้กำราบมันนะครับ และยังมีระบบบอสพิเศษอีกนะครับที่จะต้องขึ้นวาร์ปขึ้นแท่นขึ้นไปฆ่ามันนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยที่ผมเล่นมาทั้งสอง episode เนี่ยเรายังอยู่ในซีซั่นหนึ่งเพียงเท่านั้นเองนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่รอให้คุณผู้ชมนะครับ ไปร่วมพิสูจน์และร่วมหาความสนุกจากเกมนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ